สวัสดีครับ Komutsu Tips วันนี้จะพาท่านผู้ชมนักต่อกันพลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกันพลามือใหม่ มาดูการเพิ่มรายละเอียดให้กับกันพลาของเราอีกวิธีหนึ่งกันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย Komutsu Tips ได้นำเสนอการทำ weathering ไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแนวคลุกฝุ่น คราบของรอยเปื้อนแบบฝุ่นควันดำๆครับบนตัวกันพลา หรือว่าจะเป็นร่องรอยจากการต่อสู้ การกระแทกเสียดสี หรือแม้แต่รอยคราบสนิมเล็กๆน้อยๆก็ตามครับ สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอการทำคราบรอยเปื้อนแบบจางๆบนตัวกันพลาโดยใช้ real touch marker ให้ได้ผลออกมาประมาณนี้ครับ เรื่องของแนวการทำ weathering เนี่ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงนะครับ ถ้าแนวเนี้ย ที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่โดนใจ ก็ลองข้ามไปดูตัวทิปส์อื่นๆของผมก็ได้นะครับ ดังที่ผมได้แสดงตรงแถบ ด้านบนมุมขวาบนจอของท่านตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ได้แก่ 1. Real Touch Marker สีดำ อันที่ 2 เป็นฟองน้ำนาโน หรือมันก็คือฟองน้ำที่ใช้ในครัวเรือนนั่นแหละครับ <laughs> ผิวมันจะดู สากๆหน่อยเนาะ มันคล้ายๆกับกระดาษทรายเบอร์ละเอียดมากๆเลยนะครับ อันที่ 3 ก็คือฟองน้ำขัดด้านหรือฟองน้ำขัดเล็บของผู้หญิงนั่นแหละครับ ด้านที่มันไว้สำหรับขัดด้านครับ ข้อ 4 ก็คือเป็นปากกาที่ผมใช้เป็น Super Metallic Color Marker ครับ เหมือนปากกาสีโครมนั่นแหละครับ เนาะ อันที่ 5 ก็คือ cotton bud สำหรับในข้อ 4 และข้อ 5 เนี่ย ผมเอามาเพื่อเสริมรายละเอียดให้มากขึ้นสักหน่อยเท่านั้นเองครับ สำหรับในแบบของเราวันนี้ก็เป็น part ของตัว HG Providence Gundam นะครับ ผมจะลองทำส่วนที่เป็นของ เป็นโล่แล้วกันเนาะ ส่วนนี้เป็นโล่ที่ปลายเป็น Beam Saber นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับ ข้อ 1 ก็เริ่มจากการปรับสภาพผิวของกันพลาก่อนครับ เพื่อให้ Real Touch Marker ของเรานี้ติดดีขึ้น บางคนอาจจะปรับสภาพผิวด้วยการพ่นเคลียร์ด้านก่อนก็ได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะปรับสภาพผิวด้วยการขัด แล้วก็ใช้ฟองน้ำ ขัดเล็บเนี่ยครับ ฝั่งด้านเนี่ยครับ คือด้านนี้เราก็เอาขัดลงไปบนผิวเลยเนาะ ขัดให้ทั่วชิ้นงานเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ดเอาผงฝุ่นพลาสติกออกก่อน ทำความสะอาด ให้มันเรียบร้อยเนาะ อันที่2ก็คือเราก็ลงเลยครับใช้ real touch marker วาดลงบน ตามขอบตามมุมหรือส่วนต่างๆที่เราคิดว่ามันน่าจะ มีการเปื้อนฝุ่นมีการเสียดสีหรือมีริ้วรอยเกิดขึ้นนะครับ ลองดูเนาะใครชอบแบบไหนก็ลองทำดูได้ครับ ผมก็ขีดตามขอบนั่นแหละมันก็เหมือนกับคล้ายมันทำ 2D เหมือนกันนะ 2D น่ะ เดี๋ยววันหลังจะลองมาทำแบบ 2D ดูบ้างเนาะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้เธอแล้วเธออีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ข้อ 3 ก็คือเราไม่ต้องรอให้ marker ที่เราทำไว้นั้นแห้งสนิทนะครับ เราใช้ฟองน้ำนาโนเนี่ย ลงเลย โดยใช้วิธีการแบบ ซับเบาๆ ไม่ต้องออกแรงนะครับ เราวางเฉยๆ แล้วก็ปาดไปในทิศทางที่เราต้องคิดว่า มันจะเกิดคราบรอยเปื้อนไปทางไหน และให้มันดูสมจริงนะครับ คือขั้นตอนนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับว่ารอยของ marker ที่เราซับไว้เนี่ยมันจะมีสีดำเข้มไม่สมจริง เพราะขั้นตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การเกลี่ยขอบของ marker ให้มันดูกลมกลืนกับผิวส่วนที่มันไม่ได้เลอะเท่านั้นนะครับ เมื่อเราซับ ครบทุกส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะมาลดความเข้มของสีของ marker โดยใช้ฟองน้ำเนี่ยนะครับปาดลงบนชิ้นงาน โดยถ้าใครชอบให้มันรอยเข้มๆแล้วก็ปาดเบาๆหน่อย แต่ถ้าใครชอบรอยจางๆเหมือนผมเนี่ย ผมชอบให้มันจางแบบ จางเยอะๆเลยแหละ <laughs> แล้วก็ปาดมากๆหน่อยครับ หลังจากนั้นเราก็แต่งรอยให้สวยงามโดยใช้ การขัดคราบส่วนที่เราไม่ต้องการออกด้วยฟองน้ำขัดเล็บด้านนะครับ เพราะว่าบางชิ้นงานมันอาจจะมีส่วนที่เราทำเลอะโดยไม่ตั้งใจ หรือมันเลอะมากเกินไป เราก็สามารถใช้ฟองน้ำ ฝั่งด้านนี่แหละครับ ขัดได้จนเราพอใจเนาะ จริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีการนะครับ ที่สามารถทำให้ ผลของการ weathering ออกมาเหมือนกับที่ผมจะทำวันนี้ ซึ่งเพื่อนๆนักต่อกันพลาหรือกันพลามือใหม่เนี่ยสามารถประยุกต์ไอเดียหรือนำสิ่งต่างๆรอบๆข้างเนี่ย มาทำให้เกิดผลใกล้เคียงกับผมก็ได้นะครับ สำหรับขั้นตอนเสริมของผมก็คือการนำเอาปากกาตัวเมทัลลิกเนี่ยครับ แต้มลงบนตัว cotton bud จากนั้นก็เอา cotton bud เนี่ยมาแตะ บนคราบดำๆที่เราทำไว้เบาๆเนาะเพื่อให้มันเหมือนกับว่าเป็นจุดกระแทกแล้วก็มีสีกระเทาะออกมาเล็กน้อยครับไม่ต้องเยอะเอาน้อยๆเลยละกัน เท่านี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วที่เหลือก็ รอการพ่นเคลียร์ด้าน ซึ่งถ้าผู้ชมท่านใดสนใจรายละเอียดของการรีวิวตัว HG providence gundam ตัวนี้ อยากจะดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประกอบออกมาแล้วพ่นเคลียร์ออกมาแล้ว ทุกอย่างหน้าตามันจะเป็นยังไง หลังจากที่ทำ weathering แล้วเนี่ยสามารถติดตามชมได้ใน episode ตอนที่ 38 ของกันพลาบ้านๆนะครับ ผมจะทำรีวิวของ HG providence gundam ตัวนี้ไปด้วยเนาะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับขั้นตอนที่ผม คิดว่ามันค่อนข้างจะง่ายสำหรับกันพลามือใหม่เนาะผมเน้นที่กันพลามือใหม่เพราะผมเองเนี่ย ก็ ทำขั้นตอนยากๆไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มันไม่จบใน1อาทิตย์เนาะผมว่าอย่างนี้แหละก็พอดีละสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell All ให้ผมด้วยครับ เพราะว่าคลิปหน้าเราจะได้ไม่พลาดมาพบกันอีก ว่าผมมีทิปอะไรใหม่ๆ หรือน่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมโทโร Komutsu สวัสดีครับ